สวัสดีครับ ผมเป็นนักกำหนดอาหารจากเพจคุยเบาหวานกับหมออาหาร วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเลือกทานอาหารสตรีทฟู้ดที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ในกลุ่มของผู้ป่วยเบาหวานที่ได้ทำอาหารทานเองเนี่ยก็จะสามารถควบคุมปริมาณสัดส่วนอาหารเครื่องปรุง หรือว่าเมนูอาหารที่สามารถทานเองได้ที่เหมาะกับตัวเราที่เป็นเบาหวานนะครับ แต่ถ้าคนที่ต้องเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ จะต้องเลือกอาหารทานเอง ในวันนี้ผมก็จะมาสอนหลักการเลือกอาหารต่างๆ ให้เหมาะสมสำหรับตัวเราที่เป็นเบาหวานกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะไปตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดร้านสะดวกซื้อหรือว่าจะเป็นห้าง แล้วก็จะมาสอนว่าทุกคนสามารถเลือกอาหารในสถานที่นั้นๆ ได้อย่างไร โดยผมจะสอนเป็นทริคต่างๆนะครับ ก็ผมได้บอกสถานที่ต่างๆไปแล้วนะครับว่าวันนี้ผมไปที่ไหนมาบ้าง สถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่ที่บ้านเรานะครับ เริ่มจากร้านแรกเลยครับที่เป็นร้านอาหารตามสั่ง โดยเมนูที่ผมมานำเสนอในวันนี้ก็คือข้าวผัดครับ การสั่งอาหารตามสั่งเนี่ยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานจะมีทริคง่ายๆอยู่สองอย่างก็คือ สั่งเขาว่างดน้ำตาลในการปรุงประกอบอาหาร แล้วก็ลดปริมาณน้ำมันลง หรือว่าทางที่ดีใช้น้ำผัดแทนน้ำมันได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งข้าวผัด ผัดกะเพรา หรือว่าเป็นไก่กระเทียม ผัดผงกะหรี่ หรือว่าเป็นผัดผักต่างๆ ที่ทุกคนชอบทาน ก็สามารถสั่งตามทริคนี้ได้เลยครับสองอย่างง่ายๆ คืองดปรุงน้ำตาลในอาหาร แล้วก็ลดน้ำมันลง หรือว่าใช้น้ำผัดแทนน้ำมันนั่นเองครับ ก็เมนูอาหารหนึ่งสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ผมอยากให้ระวังเลยก็คือผัดพริกเผาครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ปรุงน้ำตาลในอาหารลดไขมันแล้ว แต่ในพริกเผาเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำตาลที่สูง แล้วก็น้ำมันที่สูงมาก เมนูนี้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ต่อมาในร้านที่สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านข้าวราดแกง โดยข้าวราดแกงในร้านนี้จะมีทริคเกี่ยวกับการเลือกอาหารครับ เพราะว่าเราไม่สามารถให้เขาไปลดการปรุงน้ำตาลได้ หรือว่าลดปริมาณไขมัน ลดปริมาณเครื่องปรุงได้ เพราะว่าเขาได้ผัดและก็ตั้งไว้ให้เราเลือกแล้ว งั้นแสดงว่าเราก็ต้องเปลี่ยนที่การเลือกทานของเราครับ โดยเมนูที่ผมมานำเสนอในวันนี้คือแกงพะแนงกับไข่เจียว ซึ่งไม่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานทั้งสองเมนูเลย เพราะว่าแกงพะแนงอย่างแรกเลยคือมีกะทิ หรือว่าถ้าเป็นตัวไข่เจียวก็จะมีปริมาณน้ำมันที่สูงมากในการทำนะครับ เพราะว่าตามร้านข้าวราดแกงต่างๆ เขาทำไข่เจียวเป็นไซส์ใหญ่ๆ เขาใส่น้ำมันเยอะมากเลยครับ ซึ่งเมนูที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ให้เลือกทานก็จะเป็นพวกต้มผัดนึ่งย่างนั่นเองครับ เมนูก็จะมีง่ายๆก็เป็นพวกผัดผักหรือผัดกะเพราก็ได้ หรือว่าเป็นไก่กระเทียม เป็นแกงจืด เป็นต้มยำ เป็นต้มมะระ หรือว่าถ้าพวกของทานเล่นก็จะเป็นพวกหมูย่าง หรือว่าเป็นไข่ต้มนั่นเองครับ โดยการเลือกทานพวกเมนูผัดก่อน อย่างแรกคือ สั่งเขาว่าขอปริมาณข้าวน้อยๆ อย่างที่สองก็คือเลือกให้เขาตักแต่ส่วนบนๆครับ บอกเขาว่าไม่เอาน้ำราดนะครับ เพราะว่าในน้ำราดจะมีทั้งเครื่องปรุง น้ำมัน และก็น้ำตาลสูงมาก แต่ถ้าเป็นเมนูแกงก็อยากให้ทานเป็นพวกน้ำใส เช่นต้มจืดหรือว่าต้มยำ ก็ทานพวกเนื้อสัตว์ให้หมด หรือว่าทานผักในตัวแกงให้หมด แต่พยายามไม่ซดน้ำนะครับ เพื่อลดปริมาณโซเดียมที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเอง แต่ถ้าตัดภาพมาที่แกงกะทิ ถ้าเราไม่สามารถเลือกได้จริงๆ ถ้าเราจำเป็นต้องทาน ก็ขอให้เลือกตัดแต่ตัวเนื้อสัตว์หรือว่าตัวผักนะครับ อย่างเช่นเป็นพะแนงตัวนี้ก็ทานแต่ตัวเนื้อหมู แล้วก็พยายามไม่ราดน้ำพะแนง หรือว่าถ้าเป็นในแกงเขียวหวานก็ทานแต่พวกผักหรือว่าเป็นตัวเนื้อสัตว์ของแกงนะครับ อีกอย่างก็คือการเลือกของทานเล่นครับ ทานเป็นพวกไข่ต้ม หรือว่าถ้าร้านนั้นมีไก่ย่าง ก็ให้ทานไก่ย่าง แต่ก็อย่าลืมเอาหนังออกด้วยนะครับ ต่อมาในหมวดที่สามนะครับ หมวดนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาหารจานเดียวกันบ้าง เมนูในวันนี้ที่ผมได้มานำเสนอก็คือเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวครับ แต่อาหารจานเดียวไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ข้าวขาหมู หรือว่าเป็นผัดไทย เป็นหอยทอด เมนูต่างๆมากมายเลย โดยผมจะเริ่มกันที่ก๋วยเตี๋ยวเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวสามารถทานได้เลยครับ เมนูนี้ที่ผมมานำเสนอ เพราะว่าผมเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส มีเส้นเป็นเส้นหมี่ แล้วก็เลือกเนื้อสัตว์เป็นหมู บอกครับว่าเป็นหมูไม่ติดมันนะครับ ถ้าการทานก๋วยเตี๋ยว สิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงเลยคือก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงรสมาแล้วครับ เช่นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ หรือว่าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเรือ ต่อมามาดูที่ข้าวมันไก่ หรือว่าเป็นอาหารจานเดียวต่างๆกันบ้าง ข้าวมันไก่นะครับ เราจะเลือกทานโดยการสั่งเขาครับว่าขอเป็นข้าวขาว อย่าลืมดูปริมาณข้าวนะครับ ให้อยู่ที่ สองถึงสาม ส่วนทางโภชนาการ ในผู้หญิงก็ สอง ส่วน ในผู้ชายก็ สาม ส่วนได้เลยครับ ส่วนเนื้อสัตว์ก็พยายามหลีกเลี่ยงไก่ทอดกับเครื่องใน ให้ทานเป็นไก่ต้มที่ไม่มีหนัง ไม่ว่าจะเป็นอกไก่หรือว่าเป็นส่วนต่างๆก็สามารถทานได้ แต่ทางที่ดีก็ทานเป็นอกไก่ แล้วก็มาดูเรื่องที่น้ำจิ้มกันบ้าง น้ำจิ้มเราจะต้องหลีกเลี่ยงคือซีอิ๊วหวาน และก็น้ำจิ้มหวานของไก่ทอดนะครับ สามารถทานได้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของไก่ต้ม แต่ก็ให้ราดปริมาณที่พอดีนะครับ เพื่อลดปริมาณโซเดียมที่จะเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวหมูแดง หรือว่าเป็นข้าวขาหมูก็เหมือนกัน ขอให้เลือกทานในเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ หรือว่าเป็นหมูเนื้อแดง พยายามหลีกเลี่ยงกุนเชียงในข้าวข้าวหมูแดง หรือว่าหนังหมูในข้าวขาหมูนั่นเองครับ แล้วก็พวกน้ำราดก็ขอให้ราดน้อยๆนะครับ ต่อมาอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้านสะดวกซื้อก็จะมีทั้งอาหารสำเร็จรูปที่ผมได้นำมาวันนี้ก็คือข้าวไก่กระเทียมนั่นเองครับ ซึ่งอาหารสำเร็จรูปในร้านสะดวกซื้อผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยถ้าดูที่ฉลากโภชนาการจะมีพลังงานสูง น้ำตาลสูง ไขมันสูง โซเดียมสูง ซึ่งสูงหมดเลย เพราะว่าเขาได้ปรุงรสให้อร่อยแล้วก็ไม่ได้คำนวณถึงสัดส่วนทางโภชนาการเลยนะครับ ถ้าผู้ป่วยเบาหวานอยากเลือกทานอาหารตามร้านสะดวกซื้อ ผมแนะนำให้เป็นการประกอบอาหาร อย่างเช่น เมนูอาหารที่ผมแนะนำก็คือเป็นข้าวกล้องอกไก่แล้วก็ซื้อสลัดผัก โดยเราซื้อข้าวกล้องดูสัดส่วนข้าวให้เหมาะสมสำหรับตัวเราก็คือ สองถึงสาม ส่วนในผู้ชายและก็ผู้หญิง เลือกเป็นอกไก่ก็จะเป็นเลือกอกไก่หรือว่าอยากทานเป็นอกไก่รสพริกสดหรือว่าเป็นรสพริกไทยก็ได้ แล้วก็เลือกสลัดผักมาสักกล่องนึงไม่ราดน้ำสลัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดเซตอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมากๆเลยครับ หรือว่าถ้าอยากทานเป็นพวกอาหารเช้าก็เลือกขนมปังที่เป็นขนมปังโฮลวีตไม่มีไส้ เลือกไข่ต้มมาสักสองฟอง แล้วก็เลือกสลัดผัก เลือกนมเพิ่มเติมมาสักหนึ่งกล่องที่เป็นนมไขมันต่ำ อันนี้ก็จะเป็นเซตอาหารเช้าที่ดี ที่มาจากร้านสะดวกซื้อและเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมากเลยครับ ต่อมาที่สุดท้ายนะครับ เมื่อเราจะต้องไปห้างสรรพสินค้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานจะเลือกทานอาหารอย่างไร ถ้าเราไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงเลยคือ พวกของทอดหรือว่าพวกที่มีข้าวแป้งเยอะๆ และเลือกทานเป็นพวกหมวดสุกี้หรือว่าเป็นหมวดสลัดผักดีกว่าครับ คือถ้าเราทานสุกี้เราก็สามารถกำหนดสัดส่วนที่เราจะสั่งมาได้ เช่น จะทานเป็นหมูเนื้อแดง ทานเป็นไก่หมัก ไก่นุ่ม แต่ก็ขอให้เป็นไม่ติดหนังหรือว่าไม่ติดมันนะครับ เลือกทานวุ้นเส้นในปริมาณที่เหมาะสม ก็คือ สองถึงสาม ส่วนทางโภชนาการ ถ้าอยากทานบะหมี่ก็ทานในปริมาณที่เล็กน้อย ก็อย่าลืมดูสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตนะครับ เรื่องน้ำจิ้มเราก็สามารถควบคุมได้ว่าจะทานน้อยหรือทานมาก หรือว่าถ้าจะเป็นหมวดสลัดผักตามร้านต่างๆมีมากมายเลย ก็ให้เลือกเป็นสลัดผักที่น้ำสลัดอย่างแรกเลย ขอให้ทานเป็นน้ำสลัดใสนะครับ เพราะว่าในน้ำสลัดครีมเนี่ยจะมีปริมาณไขมันและก็ปริมาณน้ำตาลที่สูงมาก เลือกเป็นน้ำสลัดใสดีกว่า เป็นแบบบัลซามิกหรือว่าน้ำสลัดงานั่นเองครับ ส่วนเนื้อสัตว์ที่เลือกทานก็จะเป็นสลัดอกไก่ก็ดี สลัดปลาแซลมอนก็ได้ สามารถทานได้เลย เพราะว่าเนื้อไก่กับเนื้อปลามีปริมาณไขมันที่ไม่สูงมาก แล้วก็ปลาแซลมอนยังเป็นไขมันดีด้วยนะครับ แต่เรื่องสลัดก็จะต้องระวังเรื่องสลัดผลไม้นิดนึง เพราะว่าทานผักดีครับ แต่ผลไม้ถ้าทานในปริมาณมากก็จะส่งผลให้น้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้นนั่นเองครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ การเลือกทานอาหารตามท้องที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็อยากให้เลือกทานตามทริคที่ผมได้สอนเลยนะครับ ก็อีกเรื่องนึงสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเลย คือเกี่ยวกับเรื่องเครื่องปรุงครับ ถ้าเราไปสตรีทฟู้ดต่างๆเนี่ยรู้ว่าทุกคนจะต้องชอบแน่ๆ คือการปรุงพริกน้ำปลาหรือว่าซอสพริก ก็พยายามอย่าปรุงเพิ่ม เพราะว่าในกลุ่มพวกนี้จะมีโซเดียมที่สูงมาก ไม่ดีต่อผู้ป่วยเบาหวานจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้นะครับ และในวันนี้ทุกคนก็ได้ทราบทริคในการนำไปสั่งอาหารในสถานที่ต่างๆ ให้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้เพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับตัวเรานะครับสำหรับชาทีมิกตัวนี้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานสามารถทานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลครับ เพราะชาทีมิกตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล แต่มีส่วนผสมของสมุนไพรมากถึง สี่ ชนิด ได้แก่ใบหม่อน เจียวกู้หลาน เห็ดหลินจือ และรากชะเอมเทศ สามารถทานได้ทุกวัย ดีต่อสุขภาพแน่นอน ถ้าเราสั่งอาหารที่ถูกหลักเบาหวาน ตามสตรีทฟู้ดสักอย่างถึงสองอย่าง มาทานคู่กับชาทีมิกก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเราได้ครับ